อ่าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายตอนนี้งานก็สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมมือร่วมใจกันงานเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งกลับกันนะรับประทานอาหารร่วมกันก่อนทุกคน
มาเสิร์ฟตรงนี้เลย ตรงนี้หนึ่งวง ฮะ
ไม่เกี่ยวกับเรานะเว้ย
ไม่เกี่ยวไงเราอยู่นี่แล้วไงไฮ อยู่ในใต้ชายคา
ชุดใหญ่ เกี่ยวอะไรด้วยวะ อะไรก็ไม่ช่วยเสียเขาสุก ไอ้พวกนี้
ไม้ ฟางไปไปเอากับข้าวกัน
ไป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 ไม่ต้องหรอกครับ ยกมาให้แล้ว
ที่ยกกับข้าวมาให้เนี่ยถ้าจะหวังว่าจะขอเบอร์โทรลูกสาวฉันแล้วก็เสียใจใส่เจีย เพราะที่บ้านไม่มีโทรศัพท์แล้วก็นางฟ้าก็ไม่มีโทรศัพท์
ที่ผมยกมาไม่ใช่เพราะว่าจะมาขอเบอร์หรือว่าจะเอาใจคุณฟ้าเขาหรอกครับ แต่ คุณฟ้าเขาเคยยกข้าวยกน้ำให้ผม แล้วผมว่ากำลังจะไปแล้วก็เลยอยากจะทำเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณฟ้าเขาเคยทำให้ผมครับ
ก็แค่ยกข้าวแค่นี้ไม่เห็นจะมีบุญคุณอยู่ที่บ้านมันก็ยกประจำยกให้มากินทุกวันแหละ
อ๋อ คุณคุณวินครับคุณวินครับ ไม่ได้เตรียมของไว้ให้คุณแล้วด้วยครับ
ไหน <laughs> ให้รูปแกเป็นที่ระลึกเนี่ยนะ ถามผู้หมวดไปว่าเขาอยากได้อยู่บ่
บ่อยากได้ก็ต้องเอาไปเพราะผมอ่ะบ่ได้ให้เขา แต่ผมอ่ะจะฝากเขาไปแจกตามทางเพื่อว่าเจ้าคุณย่าได้มาเห็นจะได้เอาไปไง
ไอ้ไม่แกมาใส่ดาร่าให้ผู้หมวดเอารูปไปแจกแล้วคนที่เขาได้รับรูปเขาจะฮู้พอว่าแกตามหาเจ้าคุณย่าอยู่
โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยแม่เพราะว่าไม่ได้เขียนทั้งประวัติแล้วก็ที่อยู่เอาไว้ทุกรูปแล้ว
โอ้โห เตรียมพร้อมขนาด
แม่
วิทย์ วิทย์ของหมามา วิทย์
มามา
วิทย์ โอ้ยไม่เป็นอย่างแล้ว โอ้ยลูกหมามาโอ้ยมามาคิดถึงมากรู้ไหม
ผมก็คิดถึงน้าเหมือนกันครับ
ตายแล้ว ทำไมอะลูกนี่ดำนะเนี่ยดำมากนะเนี่ยดำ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 ผอมด้วยแล้วเนี่ยดูสิซอมเลยน่าเวทนาที่สุดเลยลูกหมามา
โอ้มา
โอ้ยทำไมเป็นอย่างเนี้ยฮะ
ผมแค่ผอมลงนิดหน่อยเองครับมา
ตายแล้ว
แล้วไอ้ที่คล้ำเนี่ยก็เพราะว่าตากแดดมากไปหน่อยไม่ถึงขนาดอดอยากจนน่าเวทนาหรอกครับ แล้วเจกกับเฮียเป็นไงบ้างครับ
อืมก็สบายดี
แต่แต่ชีวิตเจกไม่ค่อยสบายนะครับชีวิตเหมือนอยู่บนเส้นด้ายตั้งแต่คุณวิทย์ออกจากบ้านมาแล้ว และถ้าวันนี้คุณวิทย์ไม่กลับบ้านพร้อมเจกนะเจกถูกไล่ออก
งั้นเจกก็ออกเลยสิครับ
ว่า
ป้าทั้งโมโหร้ายทั้งเอาแต่ใจตัวเองทำงานด้วยเสียสุขภาพจิตเปล่าๆทางที่ดีนะเจกไปหางานที่มีเจ้านายใจเย็นจะดีกว่าชีวิตจะได้มีความสุข
โอ้โหถึงเจ้าสัวโมโหร้ายแต่อีกด้านหนึ่งใจกว้างเหมือนมหาสมุทรเลย
พูดถูก
เจ้าสัวเนี่ยช่วยเจกตั้งแต่หนุ่มยันแก่มีบุญคุณกับเจกมากเจกลาออกไม่ได้หรอกครับ
ถ้างั้นเจกก็เตรียมตัวถูกไล่ออกได้เลยนะ เพราะว่าผมไม่มีทางที่จะกลับไปให้ป้าเจ้ากี้เจ้าการชีวิตอีก
นี่มาม่ารู้นะรู้ว่าหนูอะไม่ยอมทิ้งเมียแน่นอนใช่ไหม
เมีย
ก็ผู้หญิงที่ช่วยแกจากลูกน้องเจกชัยน่ะไม่ใช่เมียแกเหรอ
ผู้หญิงที่ช่วยผม
ระวังระวัง
เฮ้ยอะไรกันวะ อ๋อใช่ครับผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียผมเอง
เออเอาอย่างนี้มานี่ มาม่าว่านะเออเอาเมียกลับไปด้วยดีมะ วิทย์จะโอเคไหมลูก
เออ
ฮะ
คือผม
เออมารู้ว่าวิทย์เนี่ยกลัวว่าป้าจะไม่ยอมรับเมียของวิทย์ใช่ไหมลูก แต่วิทย์เป็นคนดีวิทย์ต้องเลือกผู้หญิงดีเป็นเมียมาเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นต้องชนะใจป้าป้าได้ สู้นะลูก นะ เอาไหมจ๊ะ
เออ ถ้าถ้าคุณวิทย์หนีอีกนะครับลูกน้องของเจกก็ต้องตามหาอยู่ดีแหละครับ
อืม
อืม บางทีการเผชิญหน้ากับป๊าน่ะอาจทำให้ปัญหาทุกอย่างจบลงก็ได้นะวิทย์
ตกลงไหม
ก็ได้ครับผมจะยอมกลับบ้าน แล้วผมก็จะเอาเมียผมกลับไปด้วย
โอ้ยวัยรุ่นเซ็ง <laughs> ลูกเลิฟ
นี่แม่ผู้หมวดสวยสวยเนาะ เสียอย่างเดียว แต่งตัวใส่เครื่องเพชรคือนางเอกลิเกเลย
ถ้าขอไปถึงเมียจะสู่เทียน ก็ต้องประคองเพชรให้มันเต็มตัวจังสีจ้ะ มาแล้วมาแล้วหยุดเมาหยุดเมา
แม่คุณไปใส่ล่ะทำไมบอส่วนมากินข้าวด้วยกัน
อ๋อกลับไปแล้วล่ะครับ คุณฟ้าครับ ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณนะครับไปคุยกันข้างนอกหน่อยได้ไหมครับ
คุยก็คุยที่นี่ก็ได้นี่ทำไมจะต้องไปคุยข้างนอกสองต่อสองด้วยแล้ว
เอ่อ คือ ราชการลับอะครับให้ใครรู้ไม่ได้ เชิญด้านนอกหน่อยครับ
เอ๊ะ ไปคุยแค่ความลับแล้วไม่ต้องไปในที่ลับๆนะเฮ้ย
ก็ห่วงลูกสาว
ลูกสาวเว้ย
นี่นายจะกลับบ้านก็เลยจ้างให้ฉันจดทะเบียนกับนายเนี่ยนะ
ก็ใช่สิเพราะถ้าผมพาเมียเข้าบ้านป้าคงไม่หาใครให้มาแต่งงานกับผมแล้วแหละ
ผู้หญิงมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเป็นฉันเล่า
เดี๋ยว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 ก็ผมไว้ใจคุณที่สุดในหมู่บ้านแล้วไง และอีกอย่างนะคุณเป็นคนช่วยผมจากลูกน้องป้านะ จนคนที่บ้านผมเข้าใจว่าคุณน่ะเป็นเมียผมไปแล้ว
เฮ้ย
ฉะนั้นคุณนั่นแหละต้องช่วยผมนะขอร้องนะ
จะบ้าเหรอนี่ฉันเป็นผู้หญิงนะอยู่ดีๆจะให้ฉันจดทะเบียนกับผู้ชายที่รู้จักกันไม่ถึงเดือนพ่อแม่ฉันคงช็อกไอ้พวกชาวบ้านก็นินทาฉันตายเลยช่วยไม่ได้หรอก
ผมให้ค่าจ้างห้าแสน
เน่ ไหนไหนเอาเงินมาฟาดหัวฉันเหรอ
โธ่คุณผมรู้นะว่าคนอย่างคุณน่ะใช้เงินซื้อไม่ได้หรอก แต่ ผมก็แค่อยากจะออกทุนการศึกษาให้คุณเห็นว่าอยากเรียนปริญญาโทไม่ใช่เหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
ผมรู้แล้วกันน่ะ และอีกอย่างนะ คุณอยากจะหาทางเอาผ้าไหมของชาวบ้านเนี่ยมาขายให้กับบริษัทไหมทองสยามของป้าผมไม่ใช่เหรอ ถ้าคุณยอมจดทะเบียนกับผม ผมจะให้คุณเข้าไปทำงานในบริษัทของป้าผม เห็นไหมผมคิดลู่ทางในการเอาผ้าไหมไปขายได้แล้วด้วยนะ อานา เซ็นแก๊กเดียว ได้ทั้งเงินได้ทั้งเรียนปริญญาโทแถมยังได้ทำงานบริษัทป้าผมอีก ข้อเสนอดีๆแบบนี้ คุณกล้าปฏิเสธเหรอ
จะดีกว่านั้นถ้าหวานกว่านี้สักหน่อย
คุณฟ้า
มันเรื่องของคอยจะกร่อยจะเค็มจะหวาน
ผู้หญิงแบบนี้เขาเรียกไม่มีน้ำตา
กะคอยบ่แม่นของหวาน